สี่วิธีง่ายๆนะครับที่ทำให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้น สี่วิธีที่ทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับข้อแรกนะก็คือ การออกกำลังกายหรือว่าการพัฒนารูปร่างให้มีความสง่าผ่าเผยไม่ว่าจะเป็นการฟิตเนสไม่ว่าจะเป็นการ ยืดหยุ่นร่างกายไม่ว่าจะเป็นโยคะหรือว่าการพัฒนาเส้นเอ็นที่ทำให้เรามีความคล่องแคล่วนะมันทำให้เรามีความมั่นใจในการที่เราจะใช้ชีวิตมันทำให้เรามีความมั่นใจในการที่เราจะไปยืนต่อหน้าผู้คนหรือว่าพบเจอผู้คนนะครับรวมถึงหน้าตาด้วยนะถ้าเราพัฒนาหน้าตามาจนถึงส่วนที่เรารู้สึกว่าเราสวยเราหล่อแล้วเราดูดีอ่ะมันจะมีความมั่นใจขึ้นเองนะครับอันนี้คือข้อแรกเนาะ ข้อที่สองนะครับการที่เราจะสร้างความมั่นใจได้เนี่ยเราควรจะมีเงินเก็บนะครับการที่เรามีเงินเก็บมันเหมือนเป็นพลังงานอย่างหนึ่งซึ่งคนส่วนใหญ่ที่มีความมั่นใจ ที่กล้าพูดหรือว่ากล้ามีปากเสียงเนี่ย เขาจะมีเงินเก็บ นะฮะเขาจะจัดการเรื่องการเงินไปเลยว่าเราเราเคลียร์เรื่องเงินไปแล้วเราเรามีเงินเก็บเป็น backup ข้างหลังแล้วเราก็จะมีความมั่นใจเวลาไปไหนระหว่างคนที่ไม่มีตังค์กับคนมีตังค์อ่ะคิดดูดิใครจะมีพลังงานในการ จับจ่ายใครจะมีพลังงานในการซื้อของหรือว่ามีพลังงานในการพูดคุยมากกว่ากันแน่นอนคนที่มีตังค์เหมือนบริษัทยักษ์ใหญ่กับบริษัท ที่ที่เพิ่งเริ่มต้นอ่ะคนที่เขาเป็นผู้บริหารหรือว่าคนที่เขามีเงินอยู่ในตำแหน่งสูงเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าตัวเองมีพลังมีพลังก็คือมีอำนาจที่จะควบคุมดูแลนะครับ เรื่องของเงินเก็บสำคัญมากนะเราลองไปสังเกตดูคนที่มีเงินเก็บเยอะๆหรือว่าคนที่มีขจัดปัญหาเรื่องเงินไปจะมีความมั่นใจกว่าคนที่ไม่มีเงินเก็บนะครับแล้วก็ ข้อสามนะครับอันนี้ข้อนี้สำคัญผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนสร้างได้ก็คือถ้าอยากมีความมั่นใจคุณต้องรู้เรื่องในสาขาอาชีพคุณอ่ะให้มากที่สุดทุกอนูนะไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชีพอะไรก็แล้วแต่คุณต้องมีความรู้เรื่องนั้นมากๆมากๆมากๆนะครับแล้วก็พอมีความรู้เรื่องนั้นอ่ะคุณสมควรที่จะแก้ปัญหาเรื่องนั้นด้วย รู้และแก้ปัญหาเรื่องนั้นเวลาใครมาถามมากๆถามเรามากมันจะกลายเป็นประสบการณ์ของเรา มันจะทำให้เรามีความมั่นใจเรื่องนั้นขึ้นอย่างมหาศาลเรียนรู้เรื่องนั้นแล้วก็ตอบปัญหาแก้ปัญหาเช่นคุณทำเรื่องออกกำลังกายคุณต้องรู้เรื่องออกกำลังกายทำตัวเองให้ให้มีรูปร่างที่ดีทำให้ตัวเองให้เป็นแบบอย่างและคุณสมควรจะตอบปัญหาเรื่องนั้นให้ ให้ได้ทุกคำถามนะรวมถึงเรื่องอาหารการกินเรื่องของการดูแลตัวเองทุกอย่างหรือคุณเป็นอาจารย์ติวเตอร์คุณก็สมควรจะเก่งเรื่องนั้นมากๆจนสามารถตอบปัญหาทุกอย่างที่เกี่ยวกับติวเตอร์ได้นะครับแล้วก็ข้อที่สี่คุณควรจะไปอยู่ในกลุ่มคนที่เขามีพลังงาน คุณควรจะไปอยู่ในกลุ่มคนที่เขามั่นใจเพราะว่าถ้าเกิดคุณไปอยู่ในกลุ่มคนที่ไม่มีความมั่นใจมันจะทำให้คุณไม่มีความมั่นใจไปด้วยเว้ย คุณควรจะไปอยู่ในกลุ่มคนที่ที่เขาเป็นประเภทเดียวคุณอ่ะที่เขาจะส่งเสริมให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้นที่เขาจะสร้างเวในการที่ทำให้คุณอ่ะแข็งแกร่งขึ้น กลุ่มคนที่เขาจะมีสนาม หรือว่า ช่วยผลักดันคุณรวมถึงเพื่อนๆคุณด้วยนะคุณจะเป็นแบบไหนอยู่ที่ห้าคนรอบตัวคุณถ้าเกิดคุณอยากจะมีความมั่นใจคุณก็ต้องไปหาคนที่มีความมั่นใจหรือว่าพลังงานเดียวกันนะครับเหมือนคุณที่ทุกคนที่อยู่ในห้องเนี้ยรู้สึกว่าทุกคนจะทำได้เหมือนกันเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนอื่นเขาทำได้ไงมันก็เลยทำได้เหมือนกันมันก็เลยสร้างความมั่นใจนะฮะก็หวังว่าสี่ข้อที่บอกไปมันจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะฮะลองฝึกทำที่บอกไปทั้งสี่ข้อคือเรื่องของอ่ะออกกำลังกายนะครับเรื่องของการมีเงินเก็บเรื่องของการเรียนรู้และทำซ้ำๆ ทำซ้ำๆที่บอกไปนะแก้ปัญหาต่อปัญหาแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของการหากลุ่มคนที่มีความมั่นใจเหมือนกันนะครับก็เจอคลิปหน้านะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับขอบคุณครับ